สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม เนี่ยท่านผู้ชมเห็นหน้าผมไหมผมไม่มารีวิวเกมนะครับท่านผู้ชม ผมก็แค่มาบอกว่า เออแถวบ้านผมฝนตกหนักครับและและผม ชอบรีวิวตอนเด็กด้วยเพราะผมมองเรียนเด็กนะครับแต่ผมก็ขออภัยด้วย ที่ผม ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ มองขออภัยด้วยครับ ไม่ลงคลิปเรื่องเกมแต่ผมลงคลิปเรื่อง เออ TikTok ของผมแทนนะครับ ผมขอโทษด้วยแล้วผมจะมาดูเกมของผมก็แล้วกันนะ
ตาย
นี่นะครับเกมที่หนึ่งของผม นี่ เกมที่หนึ่ง แต่ผมเกมนี้ผมก็ชอบเล่นเหมือนกันนะครับ ผมชอบแล้วนี่ไงเกม Roblox กับเกม Free Fire ของผมนะครับ นี่นะ Roblox อ่ะอันนี้ ฝั่งนี้ Free Fire โอเค ผมก็มีแค่แค่นี้ครับนี่ นี่ นี่ครับอันนี้ถ่ายวีโอของผมนี่
อืมอย่ามาถึงชอบ
เอจะเป็นรูปตัว M เนี่ย M สีขาว เนี่ยครับส่งมาข้างเกม ตรงนี้นักกีฬาสามคนข้างหลังครับนักดับข้างหน้าสองคนนะครับ โอเค ก็จบแค่นี้ครับ ขอดูก่อนนะ นี่แต่ผมไม่ได้รีวิว แค่นี้ก็คือพ่อผมเอง
เออ เจ็บบ่
อันนี้ก็พ่อผมเหมือนกัน
เดี๋ยวน้ำมูเดี๋ยวน้ำมู
โอเคผมก็มายังไม่โอ๊ยอ่ะได้อ่ะ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ผมก็ขออภัยด้วยครับที่ ที่ผมโดนตีนอัดหน้าครับโอ๊ย โอ๊ยน่ากลัว
เดี๋ยว เดี๋ยวอ่ะ
ผมขอไปแล้วครับพี่พี่ผมกับ พี่จ๋าผมก็น้องผมมากวนนะครับ ผมก็ขออภัยด้วยครับ ผมเก็บวีผมโดนหมกบาดใส่หน้าผมครับ เอาน้องผมให้ เอามันแม่มึงเห็นมันให้อ่ะ
เออเออแหมขอโทษขอโทษ
โอเคผม
มามา
ก็เก็บเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะมา ดูรอบบ้านแต่ฝนมากับฝนตกของผมนะครับแต่ผมไม่กล้าบ้านฟ้าผ่า
เดี๋ยว
ไม่ได้หรอก ท่านผู้ชมก็คงงงว่าผมเนี่ยไม่ไม่รีวิวเกมทำไมตัวเกมไม่ตรงนี้ครับ อันที่ผมไม่ชอบรีวิวครับเออผมเนี่ยเล่นหัวตัวไปแล้วครับ ถ้าผมจะรีวิวได้ผมต้องเออ เริ่มใหม่ทุกอันก่อนครับถึงจะเหมือนกับว่าการรีวิวครับอย่างเกมพวกนี้ผม เพราะว่าผมโหลดมาใหม่ไงล่ะ
น้ำมูน้ำมู
ผมก็เลยเป็น อันก็ มันก็เลยเป็นการรีวิวไง Roblox เนี่ย คลิปแรกของผมก็เป็นคลิป Roblox ครับเป็นตอนสมัยตะกี้ครับตอนที่ผมรู้จักเกม Roblox แต่ผมก็พิมพ์รหัสเป็นผมไม่ต้องดูเลยผมใส่รหัสมาเป็น ผมใส่รหัสไม่เป็นนะครับ ขอโทษด้วย ผมจะไม่บอกชื่อกับไอดีของผมนะเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีคนบางคนนะ เดี๋ยวอาจจะเดี๋ยว
ชมพู่อ๋อ
เดี๋ยวอาจจะมีคนบางคนมาขโมยไอดีผมเล่นนะครับ
เดี๋ยว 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 อ๋อ
ผมก็กลัวเหมือนกันผมก็เลยมากล้า ให้ดูนะครับ ถ้าผมที่จะได้ต้องเป็น คน
เดี๋ยว
ต้องเป็นเพื่อนผมคนนั้น
บู ทำท่าจับก้อนทำท่าจับก้อนแบบ
เฮ้ย
น้ำตาลอ่ะ
เออผมก็เล่นกับสนุกกับพี่ผมครับ เออผมเป็นอะไรวะเนี่ย
กูจับก้อนนี่มันอับเนี้ยเถอะ
เออเออดูดู
นะไม่ยะเถอะ
เลยนะครับพี่น้องผมกับพี่สาวผมให้ดูนะ นี่อ่ะอันนี้พี่สาวผมอันนี้น้องน้องผมครับ นี่นี่น้องผมเล่น นี่นี่ ใจ พี่หน้ามากองเนียน นี่ ครับไปกัดแล้วได้แบบ พี่สาวใหม่ ในห้องของผมเอง นี่ นี่ นี่ก็ตัวผมนะแต่ผมไม่รู้ นี่ โอเค นี่ไอ้ดูแบบเป็นตัวอะไรเย้ อ้าฮ่าฮ่าเออฮ่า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  ฮ่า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 
เร็ว